สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงการงานการเงิน สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนนะคะ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็การทำบุญเสริมดวงให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคมนั่นเองนะคะ ก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางสถานการณ์อาจจะสลับกันได้ อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะยังไม่เกิดขึ้น หรืออาจจะกำลังเกิดขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชม ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ดูเพื่อ ดูเพื่อเป็นกำลังใจ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลย โดยเฉพาะเรื่องราวสำคัญๆในเรื่องของการเงินและการลงทุน จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าการงานของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ในเดือนกันยายนเป็นอย่างไร ขอดูการงานนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่เจ็ดดาบนะคะ ไพ่สองเหรียญค่ะ ไพ่แปดไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่สามไม้เท้าค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ การงานของคุณในเดือนนี้นะ มองว่าให้ ให้ ปิดตาข้างหนึ่งปิดหูข้างหนึ่งนะคะ เพราะว่า อืม ไม่รู้สึกว่ามันจะมีเสียงซุบซิบนินทานะคะ หรือคนที่ไม่ได้ ไม่ได้ประสงค์ดีกับเราอะ นึกออกปะ เรารู้อยู่แล้วแหละว่าคนคนนั้นเป็นใคร แต่ก็มองว่าถ้าหากว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้อง หรือว่าไม่ได้ส่งผลกระทบต่องานของคุณนะคะ มองข้ามไปได้เลย ไม่ต้องไปสนใจเสียงนกเสียงกานะคะ สำหรับคนที่ว่างงานต้องการหางานนะคะ มองว่าตัวคุณ เอ่อ เขาเรียกว่ามีความพยายามนะคะ ในการหา ในการอยากจะเริ่มต้นงานใหม่นะคะ ก็มองว่าจะเป็นไปตามลำดับขั้นตอนนะคะ คุณอาจจะได้รับการเขาเรียกว่า พิจารณาตามลำดับขั้นตอนนะคะ อย่างเช่นว่า อ่า บริษัทนี้ที่คุณไปสัมภาษณ์ มันจะมีสัมภาษณ์ครั้งแรก สัมภาษณ์ครั้งที่สองนะคะ มีการสอบข้อเขียนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นไปตามครรลองของมัน ดังนั้นขอให้มีความพยายามนะคะ แล้วก็ อืม อย่าท้อถอยนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์โอกาสที่จะ จะได้รับการพิจารณาเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับนะคะ คนที่ เอ่อ เป็น ลูกจ้างพนักงานเงินเดือนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ เอกชน รัฐวิสาหกิจนะคะ อย่างที่เบนบอกตั้งแต่แรกเนาะว่าในเดือนนี้ค่ะ เราโฟกัสเรื่องงานนะคะ ไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับเสียงนกเสียงกาต่างๆ อาจจะมีบ้าง มันเป็นเรื่องราวปกติของการซุบซิบนินทานะคะ ใน ในที่ทำงานเนาะ ถ้าหากว่ามันไม่ได้กระทบกับคุณ ไม่ได้เกี่ยวกับการทำงาน ไม่ได้เกี่ยวกับงานของคุณเลยนะคะ ก็ไม่ต้องไปยุ่ง ไม่ต้องไปสุงสิงอะไร เราตั้งใจทำงานของเรานะคะ แล้วก็เดือนนี้ก็จะมีงาน เขาเรียกว่าที่เข้ามาเรื่อยๆนะคะ ใครที่ ดองงานนะคะ ก็มองว่าต้องขยันต้องทำให้แล้วเสร็จ อย่างเป็นขั้นเป็นตอนไปนะคะอืม สำหรับนะคะคนที่เป็นนายตัวเองเป็นเจ้าของกิจการไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์นะคะ มองว่าในเดือนนี้นะคะ ตัวคุณ มีมีมีวางแผนแหละนะคะ ว่าอาจจะขยับขยายธุรกิจนะคะนำเข้าส่งออกนะคะ ขยายสาขานะคะ ก็ไม่มองว่าในเดือนนี้ <coughs> อาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีในการลงมือทำนะคะ แต่ว่าจะเป็นช่วงเวลาของการวางแผนนะคะ ให้รัดกุมรอบคอบมากกว่านะคะ ในเดือนนี้เนาะ ก็มองว่าสามารถที่จะ <coughs> ดำเนินตามลำดับขั้นตอนไปได้นะคะ แต่ก็ให้ระมัดระวังในส่วนของ ตัวบทกฎหมายนะคะ ข้อผิดพลาดช่องโหว่ต่างๆที่ที่ที่มันเคยมีอยู่ก่อนแล้วนะคะเพื่อที่จะหาวิธีการป้องกันแก้ไขปัญหานะคะล่วงหน้าไว้นะคะ ก็คือมันเหมือนจะเป็นแผนนั่นแหละ มีแผน A แผน B ไว้สำรองก็ดีนะคะ แต่ก็ยังไม่ใช่ช่วงเวลาของการลงมือทำนะคะ จะเป็นช่วงเวลาของการ วางแผนให้ดีให้รัดกุมรอบคอบมากกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าการเงินของชาวราศีเมษลัคนาเมษเป็นอย่างไรในเดือนกันยายนนะคะ การเงินนะคะ ถ้าหากว่ามีโชคลาภก็จะขึ้นมาในเรื่องของการเงินเลยนะคะ ขอดูการเงินหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ Temperance นะคะ ไพ่เก้าไม้เท้าค่ะ เด็กถือดาบนะคะ และเป็นไพ่แปดดาบนะคะ การเงินของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ต้อง เอ่อ เขาเรียกว่าจะมีค่าใช้จ่ายแหละนะคะ ที่เป็นค่าใช้จ่ายเดิมๆนะคะ อย่างเช่นค่าผ่อนรถผ่อนบ้านอะไรประมาณนี้เนาะ สิ่งค่าใช้จ่ายที่จะต้องจ่ายในทุกๆเดือนอยู่แล้วนะคะ ก็มีขึ้นมานะคะ เอ่อ แล้วก็อาจจะต้องรัดเข็มขัด แล้วก็วางแผนการเงินให้ดีในเดือนนี้นะคะ แต่มันก็ไม่ได้มีหน้าไพ่ของการขาดแคลนแต่อย่างใดนะคะ ก็ยังคง เอ่อ ประคับประคองได้นะคะ แต่เพียงแต่ว่าอาจจะมี เอ่อ ของเสียของพังนะคะ หรือว่าหมดไปกับการซื้อยารักษาพยาบาลตัวเอง หรือว่า บริวาร ในบ้านคนรอบข้างอะไรประมาณนี้ที่เราดูแลอยู่ก็ได้นะคะ สำหรับในเรื่องราวของโชคลาภในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงของชาวราศีเมษลัคนาเมษตามหน้าไพ่ที่ขึ้นมายังไม่มีนะคะเนาะก็มองว่าให้เราบริหารจัดการเงินให้ดีวางแผนการใช้เงินให้ดีแบบนี้จะดีกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ หรือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษเป็นอย่างไรมาดูกันนะคะ ไพ่คิงถือเหรียญนะคะ ไพ่ เอ่อหกเหรียญค่ะ สองไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่เดวิลค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ไพ่ให้ระมัดระวังในเรื่องราวของการหยิบยืม อ่า นะ เอ่อ บางคนอาจจะมองว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนใจดี เป็นคนมีเงินนะคะ เป็นคนที่มีความมั่นคงสูงเนาะ ก็จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือหยิบยืมนะคะ มองว่าในเดือนนี้ พิจารณาเป็น เป็นรายบุคคลไปก็แล้วกันว่าเราควรจะช่วยเขา เขาเดือดร้อนจริงไหมนะคะ ช่วย ช่วยเหลือได้ไหมนะคะ หรือว่าการหยิบยืมนะคะ คนคนนั้นเครดิตดีไหมนะคะ สามารถที่จะ มี เขาเรียกว่าศักยภาพในการนำเงินมาคืนเราหรือเปล่านะคะ เพราะว่าตามหน้าไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย ถ้าหากว่าเป็นไปได้เนี่ย ก็ไม่ได้อยากที่จะให้เกิดการหยิบยืมเกิดขึ้น เพราะว่าคนที่เราให้เขายืมเขาอาจจะ ชิ่งเราไป เขาอาจจะไม่ ไม่ ไม่ ไม่มาคืนเราเลย คือยืมแล้วยืมเลยอะไรไปเลย หายไปเลยอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้ไพ่บอกให้ระมัดระวัง ถ้าเป็นไปได้ก็ งดให้การหยิบยืมทุกกรณีนะคะ ชาวราศีเมษนะ อ่ะ สำหรับนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ไพ่อยากจะเตือนนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องราวของสุขภาพนะคะ สุขภาพทางช่องท้องนะคะ ช่องท้องเนาะ บางคนระบบ ย่อยอาหารไม่ดีนะคะ ท้องอืด ท้องเฟ้อนะคะ มีกรดในกระเพาะอาหารนะคะ กรดไหลย้อนนะคะ หรือนะคะ โรคออฟฟิศซินโดรม โรคเก่าที่กำเริบขึ้นมาอีก โรคประจำตัวของคุณก็อาจจะมีการ วนกลับมาเป็นได้อีกครั้งหนึ่ง อะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าวิธีทำบุญเสริมดวงนะคะ ที่ไพ่อยากจะแนะนำมีอะไรบ้างนะคะ ขอดูวิธีการทำบุญเสริมดวงให้กับชาวราศีเมษและลัคนาเมษนะคะ ขอไพ่แนะนำค่ะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ หกดาบนะคะ หนึ่งถ้วยค่ะ สิบไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่สองถ้วยค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือน อ่ะไม่ใช่สิ สิ่ง สิ่ง สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำในการทำบุญเสริมดวงนะคะ ก็จะเป็นการทำบุญเสริมดวงเกี่ยวกับ อืม เขาเรียกว่า การเดินทางยวดยานพาหนะ เออ นะคะ คุณอาจจะ อ่า บริจาคหรือว่าสนับสนุนนะคะ เป็นค่าเดินทางก็ได้นะคะ สมมุติว่ามีคนอยากจะ ไปทำบุญเดินทางเพื่อที่จะไป สร้างโบสถ์สร้างพระสร้างวิหารอะไรประมาณนี้ หรือว่าการเขาเรียกว่าคุณอาจจะบริจาคเป็นค่าเดินทาง ค่าน้ำมันอะไรประมาณนี้ก็ได้นะ หรือคุณอาจจะบริจาคเป็นน้ำนะคะ เป็น เป็นน้ำสะอาดอะไรประมาณนี้เนาะ หรือใครที่จะติดตั้งเครื่องกรองน้ำนะคะ ทำได้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้เนาะ หรือว่าบริจาคเป็นค่าน้ำค่าไฟแบบนี้ก็ได้นะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่นะอยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะ ให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ในการดำเนินชีวิตนะคะระมัดระวังอะไรเพิ่มเติมไหมนะคะ ในเดือนกันยายนมาดูกันนะคะไพ่ใบแรกเป็นไพ่ห้าไม้เท้าค่ะระมัดระวัง คำพูดอ่านะคะคำพูดหรือว่าความคิดเห็นที่อาจจะไม่ตรงกันกับคนรอบข้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือคนรอบข้างก็ตามนะคะระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ดังนั้นคุณต้องมีสติเยอะๆนะ ไพ่ควีนถือดาบนะคะระมัดระวังในเรื่องราวของคำพูดเนาะบางครั้งบางทีเราอาจจะพูดไปโดยที่เราอาจจะคิดไม่ไม่ไตรไม่ไม่ถี่ถ้วนไตร่ตรองไม่ถี่ถ้วนนะคะทำให้สิ่งที่เราพูดไปมันอาจจะแรงมากไปสำหรับคนที่ฟัง เขาอาจจะเข้าใจผิดก็ได้ประมาณนี้นะคะ ไพ่ The World ค่ะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้เนาะ แล้วก็เป็นไพ่อัศวินถือดาบนะคะ ใครที่ขับรถเองก็อย่าขับรถเร็วนะคะ มีสติด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะ add Line ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดค่ะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไม่พิมพ์ไปให้หมดแล้ว นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ